มีกะเพราโหระพาแล้วก็ปลูกพวกกวางตุ้งอะไรพวกนี้ดินมันแข็งกระด้างมันแข็งอ่ะมันแข็งอ่ะ คือว่ามันมันไม่ซุยอ่ะ มันก็ไม่ค่อยโต ก็มันก็แก่นมันไม่กินปุ๋ยไม่กินยา คือมันก็ไม่มันไม่ดีอ่ะ ก็ ผสมยาฆ่าหญ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือเอาโฟซอยพัดผสมไปเลยกับยาฆ่าหญ้ากับยาคุมที่เราฉีดลงดินไปแล้วก็ เว้นระยะแล้วก็ปลูกลง ก็ดินมันฟูขึ้นฟูขึ้นนะคะ ธรรมดามันจะเป็นก้อนอันนี้มันสุย มันสุยมันร่วน ระบบรากพืชมันก็และเหมือนมันเดินดี ฉีดพ่นโฟซอยไปสองครั้ง ก็ดีขึ้นดินซุยขึ้น พืช โตขึ้น กินปุ๋ยมากขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็ ก็มันกินปุ๋ยถ้าเกิดรากมันเดินดีมันก็โอเคอะมันก็คือมันก็งามมันก็ใช้ได้ ตอบโจทย์เราตอบโจทย์เรา